ก็คือรักแรกพบแรงมาก
อะไรวะ
ดีมาก
ฟุ้งฟุบเข้ามาในปาก
คือดีไม่ต้องพูดถึงวุบละลายไปเลยจริงๆ
ละลาย ละลายนุ่มมาก
คิดว่าอยากจะเสิร์ฟของดีๆให้ลูกค้าทานจนเราลืมคิดเรื่องต้นทุน
สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับวันนี้ทุกคนโฟกัสแขกรับเชิญท่านนี้แล้วนะฮะ
สวัสดีครับ วาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เน็ตครับ
อ่าชื่อพี่เน็ตนะครับก็ พูดได้ไหมพี่เน็ต
อ่าพูดได้พูดได้พูดได้
บอกหมดแล้วคือ
<laughs>
แกแกพี่เน็ตเขาคือรักแรกพบ
วาย
ไอ เรื่องเรื่องมันยาวใครอยากรู้หลังไมค์มา
ได้แล้ว โอ้ย
ชวนรักแรกพบเนาะ
ใช่ วาย ครับ
มาแบบว่าแถวบ้านเขาก็คือบ้านฉันอยู่ฝั่งธนแกแต่บ้านเขาอยู่
ใช่แถวบ้านเรา อยู่หน้าปากซอยนี่เอง
ลาดกระบัง
ลาดกระบังใช่ลาดกระบัง
ฉันก็คือขับรถฝ่ารถติดมาเพื่อเขาจริงๆที่นี่ที่ลาดกระบังครับวันนี้เราอยู่ร้านนี้ครับร้านชื่อว่า
ครับ วาย กราบขอบพระคุณ
VSenso นะครับเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียน
ครับ
เจ้าของร้านคือเชฟเตยนะครับ
อืม
เชฟเตยเนี่ยคือเคยแข่ง The Next Iron Chef เข้ารอบลึกๆด้วย
ครับผม
ต้องบอกก่อนขออนุญาตเล่าก่อนว่าบังเอิญเมื่อสิงหาปีที่แล้ว
อืม
อ่าเราเนี่ยไปที่ Heliconia Food Festival ครั้งแรกเลย
อืม
แล้วก็ไปเจอเชฟเตยว่าเออรบกวนฝากร้านผมด้วยนะครับร้านผมเพิ่งเปิดนะนู่นนี่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยคิดในใจว่าเอ้ยอยากมาลองกินว่ะ
อืม
จนทั้งแบบอ่าจะพยายามมาให้นี่นัดพี่เน็ตแล้วก็สลับไปสลับไม่ได้สักที
<laughs> ยังไม่ได้คิวครับใช่
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คืองาน
ครับ
Heliconia Food Festival เดือนกุมภาปีนี้แหละก็คือ Dark Valentine เนี่ย
อืม
ก็บังเอิญไปเจอพี่เน็ต
ใช่บังเอิญ
ทำงานอยู่แถวงาน
ใช่ครับ
ไปเจอก็อ้าวพี่เน็ตนั่นนู่นนี่ก็คือเจอด้วยความบังเอิญสักพักเนี่ยยืนยืนยืนคุยอยู่ก็พี่เน็ตก็ว่าเฮ้ยพี่อาทิตย์หน้าเราไปกันใช่ไหมสักพักนึงเชฟเตยเดินมาเหมือนมีคนปล่อยคิวเว้ย
ใช่ทุกอย่างบังเอิญมากจังหวะดีมากใช่
เออคือเชฟเชฟเตยไปไปออกบูธจริงแต่เราอะอยู่ตรงกลางงานอยู่เชฟเตยอะ ก็เดินเข้ามาเว้ยเหมือนคนคนปล่อยคิวว่าอ้าวเชฟสวัสดีครับอย่างเงี้ยแล้วก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเชฟแบบว่าเนี่ยจะไปรีวิวที่ร้านไม่ได้จะไปที่หน้าแล้วเนี่ยก็เชฟก็น่ารักมากก็คือเชฟให้บอกน้องทางร้านวันนี้เชฟก็มาดูแลด้วย
ใช่ ครับ ใช่
ใช่เดี๋ยวอาจจะว่าถ้าเชฟซาซาก่อนจะได้คุยกับเชฟกันต่อไป
ดีครับได้ครับ
เนาะก็ ร้านนี้มันอยู่ค่อนข้างจะว่าเออเปิด Google Map แล้วกันเพราะนี้ก็บอกไม่ถูกว่าอยู่ไหนเนาะ
ครับ
พี่เนทฐานะคนลาดกระบังยังไม่เคยมาร้านนี้ใช่ปะ
<laughs> ยังไม่เคยแต่ว่าได้ได้ยินชื่อมานานแล้วครับได้ยินชื่อมานานแล้วก็ยังไม่มีโอกาสจองมาสักที
อืม เออเข้ามาปุ๊บอะก็จะแบบเหมือน
ครับ
มีความ stand alone อะด้านหน้าเป็นแบบร้านกาแฟจริงจังด้วยนะ
ใช่อืม ใช่
ใช่หน้าเป็นร้านกาแฟแล้วก็เดินทะลุมาก็จะเป็น VSenso ข้างในนี้
ซึ่งบรรยากาศดีมากดีมาก
บรรยากาศดีติดแอร์ดูดีมาก
ใช่ cuisine แบบดีมาก cozy มากอืม
ไม่แล้วเขาก็คือใช้คำนี้ด้วยว่าเป็นอาหารอิตาเลียนที่ราคาจับต้องได้พี่ได้เห็นราคาแล้วก็แบบ
อืม เออนะสำหรับ fine dining ราคาถือว่าดีมากครับราคาถือว่าดีมาก
ไม่ก็คือมาถึงเชฟก็คือป้ายยาเลยว่า ที่เนี่ยผมนำ truffle ว่าเชฟใช้ truffle สด
ใช่ฝานเอง
ค่อนข้างแบบเป็นหลัก แล้วก็
อืม
เอาง่ายๆ pizza truffle อ่ะที่ใช้ truffle สดอ่ะราคาแบบไม่ถึงเจ็ดร้อย
อืมใช่คุ้มมากคุ้มมากคุ้มมาก
ซึ่งแบบ ซึ่งที่อื่นก็แบบราคาอื่นแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
ก็สั่งไปเบาๆห้าอย่าง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีตอนผ่านมาว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะ
<laughs> ใช่เลย
โอเคครับ คือตอนแรกอะปกติทุกร้านอิตาเลียนมันจะมีแบบเป็นขนมปังเสิร์ฟเป็นตะกร้า complimentary ป่ะปะเราก็รู้สึกว่าเออมันคงเปล่าๆปรี้ๆคงไม่อะไรอะ
ใช่ ครับ
พอกินปุ๊บคือรู้เรื่องเลยอะ
รู้เรื่องเลยกลิ่น flavor ขึ้นจมูกชัดมาก
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันเนี้ยมันจะมีฝั่งมันจะมีแบบ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ นี่สิ
olive oil กับอ่า balsamic vinegar เนาะ
balsamic vinegar ใช่ครับ
ซึ่งบอกก่อนว่า olive oil เขาอะพอราดปุ๊บอะปกตินี่ก็เป็นคนไม่ค่อยอินนะกินปุ๊บมันเหมือนเขา
อืม
infuse สมุนไพรมาแล้วมันจะหอมหอม
ครับ ใช่
มันจะไม่มันเดี๋ยวแล้วตัว balsamic vinegar ตอนแรกกลัวว่ามันจะเปรี้ยวเว้ย
เออ
เดาว่าน่าจะเป็น honey balsamic vinegar มันมีความหอมหวานน้ำผึ้งแบบเจือ
ใช่ มันนวลนะละมุน
ๆมัน คนคนคนหลังกล้องรอแล้ว
<laughs>
เนาะ และทีเนี้ย ของที่เราสั่งห้าอย่างเท่าไหร่เชฟบอกว่าเดี๋ยวผมจะมี complimentary มาให้นะครับ
อืม
complimentary จานแรกฉันเห็นฉันก็ตกใจแล้วอะดูดิ
นี่
นี่คือ complimentary จ้ะ
นี่ <laughs> อะไรวะ
แรงมาก เป็น appetizer ก็คือเป็น scallop
สเกลอปใช่
กับ polenta แล้วก็เป็นข้าวเกรียบปูหมึกดำแล้วก็เป็นโฟมมะพร้าวอ่ะพี่เนทต้องมาชิมแล้วล่ะ
ใช่แล้ว จัดไปครับไปด้วยกันเลยพี่
scallop ตัวใหญ่มากนะ
ซึบ เป็นไงครับรีวิวรีวิว
อืมจนมา แต่ว่า scallop ดีมาก
อืม
แล้วข้าวเกรียบปูอ่ะ มันเป็นรสที่เราคุ้นเคยอ่ะคือมันไม่คือข้าวเกรียบแบบที่เรากินแบบทั่วไปอ่ะแต่มีข้าวเกรียบปูอ่ะมันก็จะมีความแบบ
ตามดีกว่า
ว้าวขึ้นมา แต่ scallop ดีมาก
อืมอืม
ปะ
อืม
คือรสมันพอดีอ่ะบอกไม่ถูกเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมอีนะ ไอเห็ดทั้งหลายที่อยู่ข้างล่างเนาะเป็นไง
โหรสชาติดีมากอืม
พวกผัก
อืม
ที่อยู่ข้างล่าง เหมือนใส่เนี้ย honey balsamic vinegar หน่อยๆด้วยหอม
ใช่กลิ่นมันขึ้นมาเนาะอืมกลิ่นมันขึ้นมา
แต่ถ้าใครถ่าย appetizer แล้วมีงบนะ scallop ก็คือ ปัง
ฟังจริง
อ่ะให้คนหลังกล้องคนหลังกล้องรอแล้ว ปังมาก
ใช่สดแบบโอ้โห สดมากใช่
คือเข้าไปปุ๊บคือแบบ สดหวานรสกำลังดีแบบ
ใช่ อืม
แล้วเจอข้าวเกรียบปูเข้าไปอีก
รู้สึกว่าแบบอยากให้กลิ่นมันค้างอยู่นะ <laughs> เอออยากให้กลิ่นค้างอยู่
โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตชิมโฟมมะพร้าวของเชฟก่อน
ก็เป็น combination ที่ดีมาก
คือโฟมมะพร้าวรสมันจะไม่ได้แบบเขาชิมแยกอ่ะ มีความแบบ หวานมะพร้าวอ่อนเล็กๆ แต่พอมันไปอยู่กับข้าวเกรียบแล้วอ่ะพอรสมันรวมๆกันอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบแย่งซีนหรือโดดขึ้นมาเป็นมะพร้าวแต่อาจจะมันจะช่วยชูอะไรเงี้ย
อืม ใช่ช่วยชูครับ
อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเขาเชียร์
ครับ
truffle มาก
ใช่
เธออย่างที่บอกว่าถาดหนึ่งอ่ะ ประมาณอ่ะไม่ถึงเจ็ดร้อยก็หกร้อยเก้าสิบพูดตรงๆ
ใช่
ปกติหลายร้านเราจะเจอในราคานี้นะ
อืม
ก็จะเป็นแบบว่าโอเค เป็น truffle paste แหละ
เพสใช
หรือ่มี truffle ดองหน่อยๆแต่ขอโทษอันนี้
Black Truffle สดนะครับ จากเมืองอัลบา อันนี้เกรด A นะฮะ สังเกตลาย ในฤดูนี้ลายนี้คือแพงที่สุดแล้วนะ ขนาดเกิน ห้าสิบ กรัม นะครับ ตอนนี้โลนึงตกประมาณ ห้าหมื่น บาท
อื
ช่วงนี้นะฮะกำไรลูกค้า
ม
กำไรลูกค้า
เออลูกค้า
ส่วนผมมาขาดทุน
แต่ของเชฟนะคือ
ขาดทุนแน่นอน
<laughs> โอ
อือหื
้
อ
โลละห้าหมื่นฮะ หอยฮะหอยฮะ
แล้วแต่เชฟ
พอแล้วครับ <laughs> โอเค
อ่าผมบอกก่อน
ขอบคุณ
ประมาณนี้นะทุกถาดเท่ากันไม่ใช่ตัวนี้อย่างเดียว
อืม โอเคครับ
ลูกค้าทุกคนมาได้
อืม
ได้ประมาณนี้
ประมาณนี้ ครับ
อืม
ต้นทุนเนี่ยประมาณพัน
อืม
แต่ขายแต่ขายหกร้อยเก้า
หกร้อย
เออเออใช่
สิบ เมื่อกี้เธอก็จะได้เห็นแล้วนะว่า
จัดเต็ม
เชฟมาฝานให้สดๆแล้วมันแบบเป็น truffle ดำแบบหน้าหนาวอะแล้วแบบ
อืม
เชฟบอกว่า ทุกคนที่มาร้านจะได้แบบนี้เต็มๆเหมือนกันหมด
ขอฝานให้เยอะด้วยฝานให้เยอะด้วย
และเชฟบอกว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ที่เรา on air แล้วอาจจะมี truffle เป็นอีกฤดูหนึ่ง
อ่า
ก็ต้องมาติดตามแล้วกัน
ตาม
ซึ่งก็แบบ มาพี่พินิจมา
ลุย
ฉันก็ต้องเอาที่ truffle เยอะๆ
กลิ่นคือแบบโอ้โห
ให้ให้พี่
หอมมาก
คือ truffle เพจน่าจะแน่นๆแล้วก็โปะหน้ามาอีกอ่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ ว้าวขอบคุณนะครับ กลิ่นคือแบบ
คือต้องบอกก่อนนะว่า
กลิ่นสุดยอดเลยอะ
น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้กิน truffle แบบฝานสดแบบเนี้ย
ใช่
ปกติเคยกินแบบอ่ะ truffle ดองมั่ง truffle paste อย่างเงี้ยพร้อมนะสามสี่ครับ
แล้วนะ อือหือ
อือหือ
ดี
อือหือ
กลิ่นดีมากเลยเนาะ ฟุ้งปุ๊บเข้ามาในปาก
อือหือ เต็มปากมึงนะเชฟเตยบอกว่า pizza เนี่ยสูตรเป็นแบบเมืองเนเปิลสูตรนาโปลีซึ่งก็ใช่เพราะว่า
อืม
เนเปิลนาโปลีอ่ะแป้งเขาจะบางแต่นุ่ม
อืม
จะไม่ใช่บางกรอบแบบที่เรารู้จักแล้วมันก็จะขึ้นขอบขึ้นมานิดนึงแล้ว
ใช่
ส่วนชีสก็คือดีไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ
ส่วน truffle ที่พี่เนทบอกหอมฟุ้งอ่ะ
อืม
คือ ใช้คำว่าหอมชัดแต่ไม่รุนแรง
อืม ไม่รุนแรง
มีความอบอวลละมุนลึกล้ำ <laughs> นี้
อืม
ปะ
เห็นภาพเลยใช่
แล้วและ texture ของ truffle สดที่ฝานนะตอนแรกคิดว่าเออมันคงจะเหมือนเห็ดที่มันแบบหนึบหนึบหน่อยไม่ปรากฏว่ามันครับ
อืม
พอนี้มันบางมาก
บางใช่
กินปุ๊บแทบจะหายไปเลย อืม
texture กินง่ายครับ
ไม่อะ
ผมว่ากำลังดีมันแบบกลมกล่อมนะทั้งหมดอ่ะ
แล้วมอสซาเรลล่าชีสมันเป็นตัวดีอ่ะ
อืม
มันกินแล้วมันมีความ หนึบ
อืม
เนี่ยได้ยินเสียงแป้งแล้วกัน
<laughs>
ไม่เรียกสาบแต่มีกลิ่นเฉพาะตัวของแกะนะฮะไม่แรงเกินไปนะครับแล้วก็ใช้ตุ๋นยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อืม
ในเตาอบนะครับอุณหภูมิต่ำนะฮะ
ยี่สิบสี่อ่ะ
ครับ
แรงมาก
ว้าว
เส้นเนี่ยใช้แป้งคุมาโมโตะจากญี่ปุ่นผสมกับตัวเซโมลิน่าของอิตาลีนะครับ
อืม
แล้วก็นวดออกมาแป้งมันจะหนึบแล้วก็ชีสที่เราใช้พาร์มิเชโนเลชิอาโนอันนี้ก็เป็นชีส ดี โอ พี ที่แพงที่สุดในโลกเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ผมก็มาใช้ในร้านนี้แหละนะฮะเพราะงั้นวัตถุดิบตั้งต้นเราเนี่ยดีทุกอย่าง
อืม ครับ
เพราะว่าเหมือนอะไรตอนแรกผมคิดว่าอยากจะเสิร์ฟของดีๆให้ลูกค้าทานนะจนเราลืมคิดเรื่องต้นทุนไป จนถึงตอนนี้ก็เลยยังยังไม่ได้กำไรนะร้านแต่ว่าแต่ว่าลูกค้าก็จะได้กินของที่ที่
ที่เนี่ยเขาใช้มีทั้ง
อืม
pasta เส้นสำเร็จรูปแล้วก็เส้นสด
ครับ
มาถึงร้านเส้นสดปะ
ต้องเส้นสด
และเชฟก็บอกว่าเป็นเส้นผสมระหว่างอ่าซาโมลิน่าที่เป็นแป้งอิตาลีกับแป้งญี่ปุ่น
<laughs> อืม อืม
และอันนี้คือ lamb ragu
แลมรัก
คือแกะตุ๋นไวน์แดง slow cook
สโลป
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ว้าว
และเชฟบอกว่า
หนึ่งวันเต็ม
ตัวชีสก็ไม่ธรรมดาที่อยู่ข้างบนเนี่ยชีสเนี่ยเป็นชีสเขาเรียกว่าเป็น ดี โอ พี
ๆอืม
คือง่ายๆแบบถ้าฝรั่งเศสอ่ะมันจะมีเนย เอ โอ พี ถูกปะทำครัวซอง
ครับอ่าใช่
อิตาลีก็จะมีชีส
อืม
และก็มาจากมิลาน
มิลาน
เชฟเตยบอกเลยว่าคัดสรรของดีมาให้ลูกค้ากำไรคืออีกเรื่อง
<laughs>
อ่ะพี่เน็ตเรามาชิมกันเถอะ
ครับโอ้รูปร่างน่ากินมาก
อ่ะตักให้พี่เน็ตไหม
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไปเดี๋ยวผมตัก
พี่เน็ตบอกว่าฉันดูแลตัวเองได้
ว้าวดูเส้นเนาะ
โอ้ย อุ้ยดูดินี่คือนี่คือเส้นกลางเส้นกลางเส้นกลางอ่ะ
แล้วพอเขาขึ้นมาปุ๊บ texture มันดีมาก ครับ
พี่เน็ตลองดู
ได้เลย
ขอเน้นชิมเส้นก่อน
กินเป็นไงฮะ
หอมมีกลิ่นแกะ
โอโอเค
คือกลิ่นแกะต้องมีแหละแต่มันจะไม่ได้แบบรุนแรงตอนรอตอนเข้าปากก่อนเป็นยังไงคือแกะจะมีกลิ่นเฉพาะบางคนอาจจะแบบไม่ไหวก็เข้าใจได้แต่ว่า
ใช่ไหม อู้เส้นเยอะไปตัดตัดหมดนะฮะ
แต่เนี้ยมีกลิ่นมีคือแกะแท้แน่นอนอ่ะไม่ใช่แกะปลอม
โอเค
อ่ะพี่เน็ต
อ่ามารอผมอยู่เหรอ
มาฮะพี่เน็ตฮะ
ได้ครับมาแล้วนะ
อืม อืม
อือหืออืม
อืม
อืม
ความเส้นสดเนาะ
อืมนะเส้นสดอ่ะ
คือมัน ละมุนอะ
อืม
ละมุนละมุน
เฉียบ <laughs> มีกลิ่นแกะแต่ไม่สาบแต่ไม่สาบแต่คือได้ได้ได้
อืม
feel ของความเป็น lamb
อืม
จริงๆอืมอร่อย
พี่เน็ตแนะนำจิ้มแกะเป็นชิ้นลองชิมเข้าปากดู
ได้ครับ
มันแบบ
อืมอืมเออ
สม
ความความไวน์แดงที่พูดไปความแก่อะไรทุกอย่างมันขึ้นมามันมันตอบอยู่ในคำนั้นหมดเลยอืม
แล้วความยี่สิบชั่วโมงเนาะเข้าปุ๊บคือวุ๊บละลายไปเลยจริงๆ
อืม ละลาย ละลาย อืม
แล้วกลิ่นแกะคือกลิ่นแกะชัดเจนแต่ก็จะไม่ได้แบบรุนแรงอ่ะมันจะมีความอ่อนๆ
อืม ใช่มันไม่สาบมันไม่สาบ
ส่วน มาร้านอิตาลีขออนุญาตคาโบนาร่าแต่คาโบนาร่านี้ก็ไม่ใช่แบบป่าวิปปี้นะจ๊ะเป็นอิตาเลียนแท้คือหนึ่งไข่แดงล้วนๆไม่มีครีม
อืม ไม่มีครีม
สอง no bacon แต่ใช้สิ่งเรียกว่าแก้มหมูกวนชาเล่
อืม ครับ
ซึ่งเอามาจากต้นตำรับแท้เชฟเตยคัดสรรอีกแล้วอุ้ย
อู้ไข่แดงเนาะความโยก
สปาเกตตี้นี่ก็เส้นสดนะจ๊ะ
โอ
แต่มันติดกันนะพี่เนทเอ
้ เออมันติดกันอ่ามัน้ติดกันได้
ย ถ้าเกิดชอบ Angel Hair เป็นเส้นสำเร็จก็มีแต่ว่านี่เราก็อยากลองเส้นสดเนาะ
ครับ ครับ
ว่าสปาเส้นสดเป็นยังไงอ่ะพี่เนทฮะ
มา
ได้หรือยังฮะ
ได้แล้วเรียบร้อย
มาฮะ
ว้าว อือหืออืม
อืม
original มัน เนาะ
เอาจริงปะ
อืม ไม่ใส่ครีมเลยอ่ะ
ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่ชอบเค็มจะติดนิดนึง
อืม
เพราะมันเค็มด้วยความแก้มหมู
เออเค็มแก้มหมู
แล้วก็อาจจะเป็นเค็มชีสหน่อยนึง
อืม
แต่มันจะไม่เหมือนคาโบนาร่าที่คุณเคยกินเพราะมันคือ
ใช่
origi ใช้ใช้ไข่แดง
ใช่
มันมีความ rich แต่เข้มข้นของมันอะ
ใช่ rich รสชาติ rich
เส้นก็คือแบบ
ดี
เนี่ยเส้น แต่ว่าเป็นสปาเกตตี้เส้นมีความ กรึบนิดๆนะ
ใช่กรึบนิดๆอ่า signature
อืม signature ของร้านเป็น grilled jerky chicken คือเป็นอกไก่สไตล์อิตาเลียนแต่เอามาทำซอสแบบ
จาเมกัน
จาเมการสน่าจะจัดจ้านแบบที่คนไทยน่าชอบ
สีสันได้ด้วย
อ่ะ พี่เน็ต
ดีมาก
จิ้มเลยแล้วกัน
ครับจิ้มเลย
แล้วซอสข้างล่างเป็นซอสผักเขาว่างี้
อืมหูเห็นซอสเขาแล้วแบบ อยากลองมากเลยอะ
เป็นซอสผักกับ bell pepper อ่ะ
ครับ อ่าโอเค
พี่เน็ตชิมฮะ
ขออนุญาตกวาดซอสให้ครบ
จิ้มซอส แต่อกไก่ดูนุ่มนะ ชิ้นใหญ่แต่ดูนุ่มนะ
ใช่ชิ้นใหญ่เลยนะเนี่ยมา
พร้อมนะฮะ
หืมกลิ่น
อือหือ
ตั้งแต่ก่อนเข้าปากกลิ่นตามกลิ่นมาก่อนเลยอืมอืมอืม
อืม อืม อกไก่นุ่มแต่แน่น
อืม
แล้วตัวรสชาติซอสความ bell pepper คือถ้าใครไม่ชอบแบบสไตล์แบบเครื่องเทศแบบ
อืม
ฝั่งแอฟริกันอ่ะ อาจจะติด
ครับ อืม
แต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะถูกใจคนไทยอ่ะ
ใช่
ที่รสเป็นแบบนี้คือมีความแบบ อวนแบบว่าเหมือนเหมือนเป็นพริกป่นแต่ไม่ใช่พริกขี้หนูอ่ะ
ใช่
อืม
จริงบางคนน่ะไม่ชอบกินอกไก่เพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดที่สากมันน้อยแต่เขาทำมาให้ไม่รู้สึกถึงเรื่อง
อืม
ความเป็นสากของอกไก่เลยนะเพราะด้วยรสชาติมันมันกลายเป็นนุ่มแน่นแทนซึ่งดีมากครับ
มันนุ่มแน่นอ่ะ แต่เอาจริงป่ะพอชิมซอสแยกอ่ะรู้สึกว่า
ชอบซอสอ่ะขอจิ้มซอสนิดนึงนะ
พอพอกินกินซอส
<laughs> ซอสมันใช่เลยอ่ะ
แต่รู้สึกว่าไอ้กลิ่นเครื่องเทศเนี่ย มันมาจากตัวที่หมักไก่เว้ย
อืม
คือตัวซอสอะมันเป็นแบบผักปั่นกับ bell pepper มันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะแต่มันมาจาก
อืม เสริมเป็นตัวเสริมอืม
มาจากที่ที่หมักไก่เลย
ครับ
ท้ายท้ายสุดนะฮะ เรามากินของเบาๆบ้างพี่นี่คือ grilled barramuda ก็คือเป็นสเต็กปลากระพงแหละ
ครับ
แต่ซอสก็จะคล้ายๆกับซอสผัก อ่ะ คุณในเข้าปากไปแล้ว
เราฝากไปแล้ว
ฉันบ้าง
<laughs> โอ้ นุ่มมาก นุ่มเนาะ
อืม
ไม่คาวเลยความคาวเป็นศูนย์แต่ความนุ่มคือแบบ
นี่ชอบคือหนังปลาคือ grill จี่มากรอบมาก
จีมากรอบแต่พอเจอเนื้อปุ๊บนุ่ม
อืม แล้วตัว ผักขมลวกข้างล่างก็แบบเลิศ
อืม รู้สึกว่า texture เขาแบบ texture ปลาเขาแบบมันเป็นเกรดรู้เลยว่าเกรดดี <laughs> ใช่แบบเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมครับ
เอ อ อืม มีทั้งหมดหกอย่างที่เรากินมา คือพูดเลยว่า ประทับจิตทุกอันจริง
ใช่ ด้วยราคาด้วยคุณภาพที่เขาเอามาให้เนี่ยโอ้คุ้ม
พี่เน็ต
<laughs> คุ้ม
โจทย์ยากแล้ว
เออ
เลือกหนึ่งอย่างเลือกอะไรดีวะ
โอ้เรื่องหนึ่งอย่างเหรอ
โอ้โหยากเนาะ
ถ้าเป็นผมผมว่า truffle
เออคิดเหมือนกันว่า Pizza Truffle is a must จริงๆอ่ะ
ใช่ truffle ที่เขาฝานในขนาดนี้
อืม
รสชาติแบบนี้ด้วยราคาเท่านี้
เออ
หาไม่ได้นะ value for money นี่คือที่สุด
เออแบบ pizza truffle ดีมากแต่จริงๆอ่ะส่วนตัวนะสิ่งที่เชียร์ลองมาคือ lamb ragu pasta
หากินไม่ได้ง่ายๆแน่นอนในประเทศไทย
แล้วแกะมันแบบ
อืมจริง
ลึกล้ำแต่อันอื่นก็อร่อยไหมก็คืออร่อยก็คือดี
ครับ
หรือคุณมาเยอะกว่านี้ คุณอยากจะสั่งเยอะกว่านี้ก็ได้
จริงใช่
เออที่นี่มีของหวานด้วยแต่เชฟบอกว่ามันต้องดูเป็นช่วงบางช่วงไม่ว่างทำก็จะไม่มีให้กิน
<laughs>
สิ่งแรกอันนี้คือทีรามิสุซึ่งแน่นอนว่ามาร้านอิตาเลียนต้องทีรามิสุป่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เชฟบอกว่าราดด้วยช็อตกาแฟบลูเมลเทนที่
นี่นี่ราดราดไปแล้ว
อย่างที่เราบอกว่าด้านหน้าของเขาเป็นร้านกาแฟไง
อืมกลิ่น
แล้วเขาใช้กาแฟของจริง
อืม
อือหือ
ครีมคือสุดยอดอะ
ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นสายกาแฟจริงๆอ่ะเพราะกาแฟเขาเข้มมาก
โหกาแฟ กาแฟเข้มกาแฟเข้ม
คือนี่มันคนไม่กินกาแฟไง
แต่ผมชอบผมชอบกาแฟอย่างงี้
พี่เนน่าชอบใช่ไหม
อืมชอบ
คือฉันอะฉันกินฉันรู้สึกเลยว่ากาแฟมันเข้มมาก
รู้เรื่องเลย
กาแฟมันเข้มมากจริง
เข้มแต่ไม่ขมนะเข้มแต่ไม่ขม
พี่เนทไม่ขมนั้นขม
จริงเหรอ
มันไม่กาแฟครับ
<laughs> ว่าอร่อย
ถ้าใครชอบกาแฟ อันนี้เลยจ้ะ
ใช่
เข้มมาก
กลิ่น ครีมเข้มเข้ม
โอ้โหแบบ อยากจะร้องไห้
<laughs> ตื่นตื่น
คือคือนี่ไม่กินนี่ตื่นเลยแล้วนู่นนี่เชฟมีเค้กอีกอะเชฟทำเค้กมาแล้วมีอะอ่ะ นี่อันนี้คือ lemon cake red velvet choc chip cookie
Red Velvet อืม
red velvet คือมี
สีสันสดใสโอ้ดูจาก texture แล้ว
layer สูงมากอะ
ใช่ เดี๋ยวผมขอ dip ตรงนี้โอเค
อะไรพี่เนทกินแค่นี้แล้วดูให้ดิฉันตัด layer เลย
<laughs>
อืม
อืม อืม
อืม เด
ข้างบนนี้คืออะไรอ่ะครีมอะไรทุกอย่างอ่ะ
ตัวเนี้ยมันคือตัวเต็มมันคือครีมชีส frosting
อืม
อืมแล้วนี่มันความแบบอมเปรี้ยวหน่อย
ใช่รสชาติมัน rich อ่ะ
แล้วเนื้อเค้กฉ่ำมากแม่ฉ่ำ
ใช่ใช่ใช่
ฉันเป็นใส่หวานด้วยฉันไม่หยุดละ
เหมือนกินขนมที่พาสทรีที่ฝรั่งทำอ่ะใช่ไหมมันจะรสชาติมันจะ rich อ่ะอืมอร่อย
เป็นรสที่อร่อยมากว่าเนื้อเค้กฉ่ำปกติบางที่จะเจอเนื้อเนื้อแห้ง
ใช่ใช่ถูก
อันนี้มันฉ่ำมากแล้ว
ถูก
ครีมชีสก็คือกำลังดี
ครับ
มาเค้กเลมอนครับพี่พี่เนท
เอามาละลุย
อ่ะฉันจะตักกับพี่เนทบ้าง
<laughs>
อ่ะ
ขอแปะ crumble ข้างบนนิดนึง
อืม
โอเคมาละ
มา
อืม อืมกลิ่นเลมอนชัดเนาะอืม
ไอครีมเลมอนอ่ะไอครีมเลมอนนั่นเป็น lemon curd ปะ
อืม
อันนี้ดี
อืมอืม หวานก่อนไอ้ไปปลายๆจบเปรี้ยวให้นิดนึง
มันหอมมันหอมแต่แต่ไม่ได้เปรี้ยวเวอร์
อืมจบเปรี้ยวให้นิดนึง ไม่เปรี้ยวเวอร์ไม่เปรี้ยวเวอร์อร่อย
อ่ะ choc chip cookie ฮะพี่พี่เน็ต
มา
ปกติมันต้องใช้มือตัวนี้เรากินกันหลายคนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนะมันต้องใช้มือล่ะ
มันจะแข็งอ่ะต้องใช้มือแล้วล่ะพี่ลุยเลย
มันแข็ง โอ้ยโอเคอยู่
อ่าเอามาครับอันนี้ผมมือแล้วนะ
อ่ะ มือเลย
นี่ อืมอืม
เฮ้ย
อืม
คุกกี้ก็ดีนะ
อืมคุกกี้ดีอ่ะ
ดูดิ <laughs> เบียดอะ
อืม เนี่ยเหมือนที่บอกอ่ะ ไม่ใช่คุกกี้คนไทยทำอ่ะเหมือนคุกกี้แบบ pastry ในฝรั่งอ่ะรสชาติมัน rich ชัดกลิ่นเข้ามา
คุกกี้เนี่ยเด็กอ้วนต้องชอบ
อืมใช่รสชาติถึงอ่ะ
อืม
ทำถึงทำถึง ทำถึง
ในของหวานให้เดาอ่ะพี่เน็ตชนะไปทางทีรามิสุแน่นอน
ใช่ใช่ผมชอบทีรามิสุเพราะว่าผมยังติดใจกับครีมที่เขาทำยังไงก็ไม่รู้ให้ texture มันดีขนาดนี้
น่าจะเป็นมัสคาโปนแหละน่าจะเป็นมัสคาโปนแต่ว่าประเด็นคือช็อตกาแฟพี่เน็ตชอบมันมันเข้มไง
อืม ใช่ ใช่แล้วมันหอมก็คือตักขึ้นมาเนี่ยใกล้ๆก็คือได้กลิ่นกลิ่นแล้วไม่ต้องเข้าปากก็ได้กลิ่นแล้วอืมความหอม
อืม คือฉันอะไม่หัดกาแฟไงฉันก็มาทางจานนี้เนาะ แต่ว่าถ้ากินแล้วรู้สึกมันคือให้ Red Vel อะ
อืมเรดเบลใช่ไหม
Red Vel คือฉ่ำมาก ฉ่ำจริง
ถ้าจานนี้ผมคุกกี้ คุกกี้เลยเพราะว่ามันคือเราไปทานทานคุกกี้มาเยอะอะเราจะรู้ว่าคุกกี้แบบอันไหนรสชาติ rich ถึงอ่าใช่นี่
ๆเด็กอ้วนเนาะ คุกคุกกี้ก็อร่อยแต่ว่าแต่ฉันว่าแบบตกหลุมรักความฉ่ำของ
<laughs>
Red Vel ไงก็เลยแบบ
อืม
ก็เลยต้องให้ Red Vel ไป
ครับ
นะครับนี่คือของหวานที่ VSenso ครับพี่เน็ตครับ
ครับ
ได้มาออก Eat Around Bryan สักทีรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ดีครับได้ มีโอกาสมาทานอาหารดีๆอย่างนี้จริงจริงๆอ่ะร้านอยู่แถวบ้านก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสมา
อืม
ทานเลยพอมาวันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวจะพาครอบครัวมาแล้ว
อ่า
รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นที่ที่มากับพาครอบครัวมาได้ดีแน่นอน
ใช่ก็คือแบบมามาซ้ำได้แน่นอนนะครับเนาะก็ยังไงก็ถ้าใครอยากให้พี่เน็ตมาออกอีกอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ อ๋อ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ถือ ถือว่าแบบถือว่าเอาใจฉันก็ได้แกเพราะฉันก็อยากมีโอกาสหาเรื่องเจอพี่เน็ตบ่อยๆเนาะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเนาะเนาะฝากพี่เน็ตแล้วก็
<laughs> ว้า
ฝากที่นี่ด้วยนะครับ VSenso by เชฟเตยเชฟเตยคือ คัสสันและเชฟเตยเขาเป็นเชฟใหญ่อะนึกออกปะคือเรามาแล้วเราเป็นเพจเล็กๆอะเชฟเตยไม่ต้องมาก็ได้เว้ย
ใช่ ใช่
แต่เชฟเตยถึงขั้นบอกว่าฝากบอกที่ร้านลงตลาดเชฟแล้วก็มาดูแลให้อะเราประทับใจตรงนี้แล้วก็สิ่งที่เชฟเตยเล่าคือทุกอย่างที่เชฟเตยทำอะ
อืม
คัดสรรจริงๆเว้ย
ใช่
แล้วทุกอย่างมันมันแบบดีจริงๆสมแบบระดับเชฟแต่ในราคาที่ถือว่าแบบ
จับต้องได้
ก็คือโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบว่าราคา street food แต่มันก็แบบนึกออกปะคืออย่างที่เราบอก
ใช่
truffle เจ็ดร้อยอ่ะที่อื่นไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
เขาเรียกว่าแบบคุณภาพเกินราคาจริงๆเนาะฝาก VSenso แล้วฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ด้วย อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ Bryan และก็พี่เน็ตขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคั บบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมเชฟเตยนะครับสาระแตงไทยนะครับก็วันนี้จะแนะนำร้าน VSenso นะครับเป็นร้านอิตาเลียน authentic สำหรับคนที่อยากทานอาหารอิตาเลียนนะครับแล้วก็ได้เจอวัตถุดิบดีๆเกรดพรีเมียมนะครับแนะนำที่นี่เลยนะครับทุกอย่าง homemade นะครับตั้งใจทำนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆจริงนะครับอยากให้ทุกคนได้มาลอง ร้านที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานี้นะฮะ กำไรปีนี้เรายังไม่ตั้ง <laughs> ปีนี้ไม่ตั้งนะฮะอยากให้ทุกคนมามาชิมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะทำให้ดีที่สุดนะฮะโดยที่ต้นทุนช่างมันไปก่อน <laughs> ให้วัตถุดิบดีๆให้ลูกค้าได้ลองชิมนะฮะเพราะงั้นไม่ต้องห่วงมาที่นี่คุ้มแน่นอนย่านลาดกระบังร่มเกล้าเนาะตรงนี้ก็ ที่จอดรถเยอะสะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปแออัดในเมืองนะครับแล้วก็ มานั่งได้ทั้งวันเลยนะครับมีทั้งโซนคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะครับแล้วก็มี park มีสระน้ำให้นั่งด้วยกาแฟที่นี่เป็นตัว อเมริกาใต้เนาะเป็นเป็นเมล็ดพันธุ์นำเข้าหรือทุกอย่าง โอเคหมดฮะดีหมดที่นี่ต้องต้องลองมาจริงๆนะฮะแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเชิญครับ